เครื่องสูบน้ำที่เปิดใช้งานเพียงสามตัวจากทั้งหมดกว่า ยี่สิบ ตัวภายในสถานีสูบน้ำแสนแสบหนองจอกแห่งนี้ถือเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าปริมาณน้ำในคลองแสนแสบยังมีปริมาณไม่มากอย่างที่หลายฝ่ายกังวลแต่เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมกับปริมาณฝนที่อาจเพิ่มขึ้นในช่วงอีก หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้าและทำให้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ต้องระบายน้ำลงสู่คลองและพีพัฒน์ได้ดังนั้นสถานีสูบน้ำแห่งนี้จึงจำเป็นต้องควบคุมระดับน้ำเหนือและท้ายสถานีให้อยู่ในขีดความสามารถที่รับน้ำได้ตลอดเวลา
เขาก็จะสูบน้ำที่ไหลเข้ามาจากด้านบนจากคลองรังสิตเข้ามาเนี่ยหรือในทุ่งรังสิตเข้ามาเนี่ยก็จะมาผ่านคลองหกวาก็จะสูบออกตรงนี้ นะครับน้ำอีกส่วนหนึ่งก็จะผ่านเข้ามาในพื้นที่เราได้ทางกรมชลเขาก็มีสถานีสูบน้ำอยู่ที่คลองแสนแสบตรงหนองจอกอีกตรงนี้ความสามารถในการสูบอีกหกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับ
สถานีสูบน้ำแสนแสบหนองจอกถือเป็นสถานีระบายน้ำด่านสุดท้ายที่ตั้งอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำของกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกรองรับน้ำจากคลองสายต่างๆกว่าเก้าสายหนึ่งในนั้นคือคลองแสนแสบถือเป็นสายหลักในการบริหารจัดการน้ำในฝั่งตะวันออกทั้งหมดโดยสถานีแห่งนี้จะระบายน้ำลงสู่แม่น้ำบางปะกงคลองนครเนื่องเขตและคลองพระองค์ชัยยานุชิตโดยระดับน้ำบริเวณประตูระบายน้ำหนองจอกมีปริมาณน้ำเกินควบคุมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
คือณปัจจุบันนี้ยังมั่นใจแต่ว่าไอ้น้ำเหนือน้ำหลากเนี่ยคงคงจะ ถ้าติดตามสถานการณ์จาก ร่วมกับกรมชลที่ผันน้ำมาจากด้านบน กับกรมอุตุอะไรอย่างเงี้ยณตอนนี้มันยังไม่น่าเป็นห่วง
ขณะที่อุโมงค์ระบายน้ำพระรามเก้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นในรองรับน้ำจากคลองสายหลักสองสายคือคลองแสนแสบและคลองสาขาต่างๆที่รับน้ำมาจากฝั่งตะวันออกรวมทั้งคลองลาดพร้าวที่รับน้ำมาจากคลองรังสิตประยุรศักดิ์ คุณผู้ชมครับอุโมงค์ระบายน้ำพระรามเก้าตรงนี้แหละครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการบริหารจัดการน้ำของกรุงเทพมหานครนะครับโดยรองรับมวลน้ำจำนวนมหาศาลจากคลองแสนแสบรวมถึงคลองลาดพร้าวเพื่อผลักดันมวลน้ำเหล่านี้ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาต่อไปครับ กรุงเทพมหานครได้ประสานความร่วมมือกับกรมชลประทานในการประเมินและบริหารจัดการน้ำในเขตกรุงเทพมหานครทั้งหมดเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดซึ่งสถานการณ์ฝนที่ตกในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงน้ำในจุดต่างๆทำให้กรุงเทพมหานครต้องเตรียมแผนการรับมือกับการระบายน้ำให้อยู่ในระดับควบคุมได้ณัชนนท์ อาภาศิรัตน์ NBT News Focus